ความมั่นคงในชีวิตไม่มีอยู่จริง ความมั่นคงที่สัมผัสได้จริงในปัจจุบัน คือสติที่ตั้งมั่นกับลมหายใจ ซึ่งเป็นประตูสู่ความรู้ตัวและปัญญา ตอนเราเด็ก พ่อแม่ก็อยากให้เราเรียนหนังสือ ส่วนหนึ่งก็เพื่อให้มีความมั่นคงในอนาคตการทำงาน ตอนเราเลือกอาชีพ เหตุผลส่วนหนึ่งก็เพื่อหาอาชีพที่จะสร้างความมั่นคงให้ชีวิต ตอนเราทำงานเราก็เลือกบริษัทที่คิดว่าจะทำให้ชีวิตมั่นคงไปจนแก่ และสะสมรายได้เพื่อให้มั่นคงเมื่อเกษียณ แต่เมื่อชีวิตเดินทางมาถึงวัยกลางคนหรือเกือบเกษียณ หลายคนกลับพบว่าความมั่นคงที่เราวิ่งหามาทั้งชีวิต แทบไม่มีอยู่จริง เพราะความมั่นคงนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราเพียงคนเดียว มันขึ้นอยู่กับปัจจัยมากมาย สภาพเศรษฐกิจของประเทศ ความเปลี่ยนแปลงของสังคม การตัดสินใจของนายจ้าง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ในครอบครัว ดังนั้นจะพูดว่าความมั่นคงภายนอกนั้นแทบไม่มีอยู่จริง ก็คงไม่ผิด เพราะทุกสิ่งในชีวิตไม่เที่ยง อนิจจัง สิ่งที่เราคิดว่ามั่นคงในวันนี้ ก็สามารถแปลเปลี่ยนไปในวันพรุ่งนี้ แล้วเราก็ต้องวิ่งหาความมั่นคงใหม่ซ้ำไปเรื่อยๆ ผมเห็นเพื่อนหลายคนตกงานเมื่อแก่ ต้องมาเริ่มต้นใหม่ในวัยที่คิดว่าได้พักแล้ว แล้วเราจะมีความมั่นคงได้จากไหน ถ้าถามในทางพระพุทธศาสนา มีความมั่นคงเดียวเท่านั้น นั่นคือลมหายใจที่เข้าออกในปัจจุบันนี้ เพราะลมหายใจคือสิ่งที่เราสัมผัสได้จริงณขณะนี้ นี่ตรงกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนในอานาปานสติสูตร มมูหนึ่งหนึ่งแปด ว่า ภิกษุพึงมีสติในลมหายใจเข้าออก เพื่อความรู้ตัวทั่วพร้อมในกายและจิต แม้กระทั่งลมหายใจนี้เองก็ยังไม่ถาวร เมื่อถึงวันสิ้นอายุขัย ลมหายใจนี้ก็ต้องดับไป นี่คือความจริงของสังขาร บทความนี้ไม่ได้ต้องการให้ทุกคนสิ้นหวัง แต่ต้องการชวนให้ยอมรับความจริง ว่าการวิ่งหาความมั่นคงภายนอก โดยยึดมั่นถือมั่น จะทำให้เหนื่อยไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งที่ทำได้คือ กลับมามีสติ รู้กาย รู้จิต รู้ลมหายใจในปัจจุบัน สติปัฏฐานสี่ทำหน้าที่หาเลี้ยงชีพตามเหตุปัจจัย แต่ไม่ยึดกับภาพลักษณ์และตำแหน่งของตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา อนัตตลักขณสูตร เมื่อเข้าใจเช่นนี้ เราจะไม่ยึดว่า ฉันเคยเป็นหัวหน้าแผนก ฉันคือผู้บริหารบริษัท หรือยึดว่าการขายของออนไลน์เป็นเรื่องต่ำต้อย แม้ต้องขายของเก่าเพื่อเลี้ยงชีพ ก็จะไม่เห็นว่าเป็นความอับอาย เพราะแท้จริงแล้ว เรานั้นไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงการประชุมกันชั่วคราวของขันธ์ห้า เมื่อไม่ยึดว่านี่คือตัวเรา สิ่งใดเกิดขึ้นกับเราก็จะไม่ทำให้เราทุกข์อีกต่อไป เราก็เพียงแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเหมาะสม โดยไม่ยึดติด ความสุขจากการไม่ถูกทุกข์ครอบงำจะเริ่มต้นตรงนี้เอง ความมั่นคงภายนอกไม่มีสิ่งใดถาวร ความมั่นคงที่แท้จริง มีเพียงสติในลมหายใจและจิตปัจจุบันขณะ เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนและสถานะ ความทุกข์ย่อมคลายไป นี่คือทางเดินที่พระพุทธเจ้าชี้ไว้ ให้เราอยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ และหลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยปัญญา